ล่องพื้น <laughs> เกิดวะดูด้วยตาเปล่าทุกคนจะเห็นเลยว่าเหลืองกว่ามือบูมชัดมากนะครับ
ทุกคนจะบอกว่าเมื่อกี้จอดรถไว้ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ แต่พอกลับมาปุ๊บแรงมากรถเขาไปอยู่ในซองเลยทุกคนดูดิ
ครับเดี๋ยวรบกวนเสียค่าปรับด้วยนะ ฮัลโหลสวัสดีครับ Yes เข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะวันนี้เดี๋ยวคลิปยาวนะครับคือวันนี้ผมจะมารีวิวรองพื้นที่ไฟลุกที่สุดในตอนนี้นะครับแล้วเชื่อว่าหลายๆคนนะก็ซื้อมาแล้วนะครับแล้วจะบอกว่าคลิปรีวิวออกมาเยอะมากแต่บูมเพิ่งได้ของทุกคนจะบอกว่าบูมสั่งไปตั้งแต่วันที่เขาเปิดให้จองเลยวันแรกเลยนะครับทุกคนบูมก็จะได้มาในราคาที่เป็นราคาเปิดจองนะนั่นก็คือรองพื้น Jovina ตัวนี้นะครับทุกคนของ Gamgy channel ทุกคนเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องรู้จักนะครับเพราะว่าดังมากแล้วก็รองพื้นของเขาเนี่ยออกมารุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่สองนะครับรุ่นแรกก็คือรุ่นฝาดำจะบอกว่ารุ่นแรกกับบูมไม่ได้ลองเนาะเพราะตอนนั้นยังไม่รู้จักแต่ตอนเนี้ยรู้จักแล้วทุกคนแล้วก็แบบจองตั้งแต่วันเปิดตัวเลยนะครับบูมได้มาในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าราคาปกติเขาจะอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับของบูมเป็นปริมาณสามสิบกรัมนะครับทุกคนซึ่งตอนแรกอะบูมจะสั่งเป็นขวดเล็กอะขวดสิบห้ามิลลิลิตรอะสองขวดเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองแต่บูมคิดไปคิดมาบูมไม่ได้ใช้เบอร์สองแน่เลยบูมก็เลยเอาเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์เดียวแล้วก็ขวดใหญ่ไปเลยดีกว่านะครับทุกคนที่บูมเอามารีวิวเนี่ยเพราะว่าบูมเห็นคนรีวิวเยอะจริงแต่คนไม่ค่อยรีวิวเบอร์หนึ่งเลยนะครับบูมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะก็น่าจะแบบอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าคนใช้เบอร์หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ที่บูมจะมารีวิวก็คือ Jovina เบอร์หนึ่งนะครับทุกคนนี่คือ packaging ของเขานะครับจะบอกว่าบูมแอบใช้ไปแล้วรอบหนึ่งฝาก็จะแบบเปื้อนๆนิดนึงเห็นปะเขาไม่มีสติกเกอร์แปะเลยนะแล้วก็ฝาของเขาขวดหัวเนี่ยสวยมากจริงๆทุกคนเป็นสีทองแบบนี้นะครับเป็นขวดแก้วนะครับทุกคนแต่ขวดแก้วเนี่ยบูมทำแตกบ่อยมากใช้ไม่เคยหมดแตกก่อนตลอดแต่ถามว่าหรูไหมหรูชอบไหมชอบนะครับส่วนกล่องเขาก็ไม่มีแปะสติกเอ้ยเอ้ย ส่วนกล่องเขาก็ไม่มีแปะสติกเกอร์นะเป็นกล่องแบบยางหนาดีเลยนะครับทุกคนดีเลยนะ packaging เขาก็คือสิบเต็มสิบนะครับแต่ว่าวันเนี้ยแก้มก็แก้มเหอะแล้วกดอะไรอะแก้มก็แก้มเหอะยังยังแก้มก็แก้มเหอะพอ <laughs> เอาจริงๆแล้วเรามาอ่านคำเคลมก่อนเลยนะครับทุกคนเราจะอ่านคำเคลมเป็นสำเนียงใต้ดีไหมทุกคนเพราะแก้มเป็นคนใต้ใช่ป่าวะแก้มเป็นคนใต้เนาะล่องพื้น <laughs> เกิดวะล่องพื้นเอ้ยล่องพื้น <laughs> รองพื้น Jovina เป็นรองพื้นเนื้อเบาสบายผิวมากกว่าตัวเดิมสามเท่าแต่ยังสามารถปกปิดได้เท่าเดิมให้ความรู้สึกที่ไม่หนักหนาทาลงไปบนผิวแล้ว finish look คือผิวดูเรียบเนียนแบบธรรมชาติเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบไม่ตกล่องติดทนทั้งวันเหงื่อออกยิ่งสวยใครที่มีผิวมันหมดกังวลได้เลยไม่มีสารอันตรายต่อผิวไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำมันไม่มีพาราเบนส่วนผิวแพ้ง่ายคือใช้ได้ไม่ต้องกังวลเฉดสีเอ้ยเอ้ยลืมลืมเฉดสีโทนเหลืองเหมาะกับผิวคนไทยมากมีทั้งหมดสี่เบอร์ตั้งแต่ขาวมากจนถึงผิวสองสีมีสารที่ช่วยบำรุงและมีส่วนผสมของกันแดดเอ อทุกคนเป็นไงได้ป่ะได้ป่ะสรรพคุณคือจุกๆเลยเขาบอกว่าตัวนี้นะครับมีส่วนผสมที่เป็นการบำรุงด้วยเพราะว่าไม่ใช่รองพื้นธรรมดาเป็นรองพื้นแบบบำรุงด้วยนะเขาบอกว่ามีพืชตระกูลมีน <laughs> มีสารที่ช่วยต่อต้านมลภาวะการซึมผ่านของฝุ่นโอกันฝุ่นว่ะทุกคนและยังช่วยลดสิวเซียนสิวอุดตันเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราสุดๆแพลงก์ตอนเป็นสารที่ช่วยปกป้องผิวจากการถูกทำลายของรังสี ยู วี ตัวสั้นตัวก้าน อ๋อตัวก้านสาเหตุที่ทำให้ผิวของเรามีอายุก้อนไวมีอายุก้อนไวเอ้ยสิตาง น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้เราจะมาดูกันว่าหลังจากที่เราทดสอบมาแล้วทั้งวันเลยวันนี้จะทดสอบทั้งวันเหมือนเดิมนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนก่อนอื่นนะครับบูมจะลงรองพื้นให้ดูก่อนเลยครึ่งหน้านะครับทุกคนแล้วก็เขาบอกว่ารองพื้นตัวนี้ถ้าคนหน้าแห้งน่ะอยู่ได้ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงแต่ถ้าคนหน้ามันน่ะจะอยู่ได้ที่ หกถึงแปด ชั่วโมงซึ่งบูมเป็นคนหน้ามันมากนะครับเราก็วัดกันที่ หกถึงแปด ชั่วโมงแล้วกันนะครับทุกคนอ่ะโอเคเราจะมาบีบเนื้อรองพื้นกันเลยนะครับเหมือนว่าสีเบอร์หนึ่งอันนี้จะเป็นเบอร์สองรุ่นเก่าของเขานะครับอ่ะนี่คือสีรองพื้นของเขานะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะมองเห็นไหมแต่จะบอกว่าสีเขาอะเหลืองมากเหลืองสุดๆเหลืองแบบโคตรเหลืองอะแต่ว่ามันพอดีผิวเลยนะแค่แบบเขาออกโทนเหลืองที่เป็นเหลืองแบบผิวคนไทยมาเลยนะคะทุกคนดูด้วยตาเปล่าทุกคนจะเห็นเลยว่าเหลืองกว่ามือบูมชัดมากนะครับแต่ว่าไม่น่าเกลียดนะทุกคนมันก็คือพอดีผิวของเขาแหละคนไทยส่วนใหญ่ก็คือผิวก็ออกโทนเหลืองจริงๆนะครับทุกคนอ่ะมาเดี๋ยวบูมจะลงให้ดูก่อนครึ่งหน้านะครับบูมจะใช้ตัวพับของจองแซมุนตัวนี้นะครับเพราะว่าบูมยังไม่ได้ซื้อฟองน้ำใหม่ฟองน้ำแก้มหมดอยากได้มากอยากได้ฟองน้ำมากนะครับนี่นี่คือรองพื้นของเขานะครับบีบมาประมาณนี้แล้วก็ลงเลยแล้วกันนะลงซักครึ่งหน้านี้ก่อนดีกว่าจะบอกว่าวันนี้บูมไม่ได้ทาอะไรที่เป็นตัวครีมเลยบูมทาแค่น้ำตบโทนเนอร์เซรั่มอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวเลยนะครับทุกคน ถ้าดูจริงๆตอนนี้ในกระจกอ่ะดูเนียนขึ้นแล้วก็สีผิวก็คือแบบไม่ได้โดดไปจากผิวจริงเท่าไหร่นะครับนี่ให้ดูใกล้ๆครึ่งหน้านี่คือหน้าที่ยังไม่ได้ทาและนี่คือทาเขาบอกว่ามันจะแบบเป็น matte matte นะครับทุกคนแต่บุมว่ามันก็ยังมีความแบบวาวๆอยู่นะต้องรอดูว่าถ้าแต่งหน้าเสร็จอ่ะมันจะ matte ไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอลงอีกครึ่งหน้าก่อน อ่ะทุกคนนี่นะครับบุมลงรองพื้นเสร็จแล้วทางหน้าเห็นปะตอนนี้หน้ามันจะแบบดูแบบพองๆอยู่เพราะว่ารองพื้นมันยังไม่เสร็จตัวนะครับเพิ่งลงเสร็จเมื่อกี้เลยเห็นไหมประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวบุมจะเซตแป้งฝั่งนี้แล้วกันแต่งหน้าตามปกติเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันตอนแต่งหน้าเสร็จนะครับทุกคนแต่งหน้าเสร็จแล้วนะครับนี่คือผิวหลังจากการแต่งหน้าเซตกับไม่เซตนะครับทุกคนช่วยจำด้วยนะตอนนี้ผิวหน้าบุมนะก็คือพอดีไปกับผิวเลยนะพอดีแบบพอดีมากอะสีรองพื้นพอดีมากอย่างที่บอกว่ามันแค่ออกโทนเหลืองแต่ว่าเรายังไม่รู้ไงว่าการใช้ระยะยาวของคนหน้ามัน หกถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปทดสอบรองพื้นกันนะครับ
ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้บุ้มขับรถมาจากสุพรรณนะครับแล้วก็ขับมาที่สวนจตุจักรเพื่อที่จะมาหาที่ที่ร้อนที่สุดในกรุงเทพเลยทุกคนเพื่อที่จะอัดคลิปแต่ดูดินี่ นี่ นี่ฝนตกหนักมากทุกคน ฮัลโหลพระอาทิตย์พระอาทิตย์ come here พระอาทิตย์
I really been addicted to you. All of my attention I've been giving to you. Caught up in my feelings, I got feelings for you.
ทุกคนจะบอกว่าเมื่อกี้จอดรถไว้ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ แต่พอกลับมาปุ๊บแรงมากรถเขาไปอยู่ในซองเลยทุกคนดูดิ นี่เขามาเอาออกให้แล้ว
ครับเดี๋ยวรบกวนเสียค่าปรับด้วยนะ
ทุกคนก็คือเมื่อกี้ <laughs> ตลกมากโง่เองแหละก็คือว่าที่ถ่ายให้ดูว่าเขายกรถใช่ไหมเราก็เข้าใจว่าเออเขาหวังดีซองมันว่างแล้วเขาก็เลยเอาเข้าไปในซองให้นะครับแต่จริงๆอ่ะคือไม่ใช่คือเขาบอกว่าให้เราอ่ะปลดเกียร์ว่างไว้นะครับซึ่งบูมก็ปลดเกียร์ว่างนะแล้วผมก็ใส่เบรกมือไว้ทุกคนเขาไม่ได้บอกไงไม่ใส่เบรกมือไงความเออเออวะเขาก็เลยต้องเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้ที่ยกยกอ่ะยกรถเราเราก็ใส่ล้อเราเราก็ลากรถเราเข้าไปเก็บในซองนะครับทุกคนแล้วสุดท้ายก็คือเราเสียค่าปรับสองร้อยบาททุกคนตอนแรกตลกมากคิดว่าเขาหวังดีเอารถเขาไปเก็บให้เปล่าจ้ะ
มาแล้วทุกคนตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูเวลาก่อนเลยหนึ่งทุ่มห้าสิบห้านะครับทุกคนก็คือบูมไม่ได้บอกเวลาตอนออกจากบ้านใช่ไหมตอนที่บูมแต่งหน้าตอนนั้นนะมันประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งตอนออกจากบ้านก็ประมาณเที่ยงนะครับบูมก็ตีไปประมาณเที่ยงเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ประมาณสองทุ่มก็ตีว่าแปดชั่วโมงพอดีสำหรับคนหน้ามันนะครับทุกคนซึ่งวันนี้บูมไม่ได้ซับหน้าเลยเท่าที่เห็นในคลิปทุกคนจะเห็นไหมว่าวันนี้ฝนตกซึ่งบูมไปจตุจักรเพื่อที่จะไปหาแดดที่มันร้อนมากๆก็เลยไปแต่พอไปจริงๆปุ๊บฝนตกทุกคนแต่แบบฝนตกไม่ได้แบบว่าเย็นเลยนะร้อนมากก็อ่ะมาบูมมาแอบดูผิวมาแล้วก็นี่เลยให้ดูผิวหน้าก่อนนี่คือนี่คือนี่คือผิวหน้าของบูมตอนนี้นะครับนี่สำหรับบูมนะมันไม่ได้แบบว่า matte จน crack เลยเพราะว่าบูมเป็นคนหน้ามันและจะบอกว่าส่วนตัวความรู้สึกตอนนี้เลยยังไม่อินกับคำเคลมนะครับก็คือชอบมากๆคือตอนแรกอะแบบจับผิดเลยอะมันมีข้อดีอยู่แล้วทุกคนสินค้าทุกตัวมันมีข้อดีแต่แบบทุกอย่างมันต้องมีข้อเสียถามบูมอะตอนเนี้ยบูมยังไม่เจอข้อเสียของแก้มเลยอันนี้แบบไม่ได้อวยนะทุกคนเพราะบูมเสียตังค์ซื้อเองจริงๆทุกคนแล้วก็แบบบูมกะไว้ว่าหน้าบูมอะต้องหยาต้องเมือกต้องแบบเละเทะไปหมดแล้วอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าตอนแต่งหน้าใหม่ๆอ่ะบูมยังไม่ค่อยแบบรู้สึกปลื้มผิว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าบูมแต่งหน้าเสร็จบูมเดินลงไปข้างล่างเนี่ยมันร้อนมากและยังไม่ทันออกจากบ้านอ่ะมันมีตรงเนี้ยเป็นคราบคราบนิดหนึ่งทุกคนแต่ว่าพอใช้ชีวิตมาแล้วบูมงงมากว่าหน้าบูมอ่ะมันควรที่จะเยิ้มจะหยาจะอะไรหน้าบูมตอนถึงสุพรรณอ่ะดีมากๆเลยอ่ะไม่รู้จะใช้คำว่าดียังไงเพราะว่ามันน่าแปลกใจมากเลยนะบูมกะว่าแบบเนี่ยบูมมีปัญหาร่องหน้าผากเงี้ยมันต้องมีแน่ๆแต่ไม่มีตกร่องเลยใดๆเนี่ยให้ดูใกล้ๆได้เลยเนี่ยไม่มีเลยนี่แถบนี้เซ็ตแป้งนะแล้วก็แถบนี้ไม่เซ็ตแป้งไม่ต่างกันเลยทุกคนแล้วก็เรื่องการคุมความมันบูมเป็นคนหน้ามันมากแต่ดูดิจะบอกว่ามันน้อยมากๆสำหรับรองพื้นตัวหนึ่งแล้วก็บูมคิดไว้แล้ว บูมคิดไว้เลยว่ามันต้องอย่าแน่แบบเตรียมใจไว้เลยแต่อันเนี้ยคือแบบดีดีดีไม่รู้จะใช้คำว่าดียังไงทุกคนอยากหาข้อตินะแบบดูดิสี drop ไหมว่าหลุดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยทุกคนเปอร์เซ็นต์หลุดอ่ะมันก็หลุดนะแต่ว่าแบบมันหลุดเพราะว่าอะไรรู้ไหมบูมใส่แมสนะคะจะบอกว่ามันก็ติดแมสนิดนึงเดี๋ยวบูมขอดูแมสก่อนอ๋อมันก็ไม่นิดทุกคนอ่ะนี่ทุกคนนี่คือแมสนะครับมันก็ติดนิดนึงอ่ะเนี่ยมันก็ติดตามตรงเนี้ยอ่ะที่มันแบบโดนจมูกเราที่มันต้องสีกับผิวเราเยอะๆประมาณนี้ถือว่าเยอะไหมมาสรุปความเคลมเลยทุกคนมันยาวมากตอนนี้นะครับก็คือเขาบอกว่าสบายผิวเนื้อบางเบากว่าตัวเดิมสามเท่าบางเบากว่าตัวเดิมสามเท่าไหมบูมไม่รู้เพราะบูมไม่เคยใช้ตัวเก่านะครับแต่ถามว่าสบายผิวไหมสบายผิวมากๆปกปิดเรียบเนียนผิวสวยตลอดทั้งวันก็ปกปิดได้ระดับหนึ่งไม่ถึงขั้นแบบว่าปิดจนไม่เห็นอะไรเลยขนาดนั้นไม่ใช่นะครับแล้วก็เรียบเนียนไหมบูมกลับรู้สึกว่าตอนแต่งใหม่ๆอ่ะไม่เนียนเท่า บูมกลับรู้สึกว่าตอนแต่งใหม่ๆอ่ะไม่เนียนเท่าตอนที่ใช้ชีวิตมาแล้วตอนใช้ชีวิตมาแล้วอ่ะผิวบูมมันดูแบบดูดีขึ้นดูธรรมชาติขึ้นดูอะไรขึ้นเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบไม่สังขยาเกลี่ยง่ายจริงไม่เป็นคราบจริงนะครับคุมมันยาวนานยิ่งขึ้นไม่หลุดไม่เยิ้มอันนี้แบบ confirm โคตรจะ confirm เลยทุกคนสีโทนเหลืองติดทนไม่ drop ระหว่างวันอันนี้ก็ confirm จัดๆเลยทุกคนอ่อนโยนไม่อุดตันผิวแพ้ง่ายใช้ได้อันเนี้ยมันต้องใช้เวลาหรือว่าแบบมันต้องมากกว่าหนึ่งครั้งนะไอเรื่องอ่อนโยนไม่อุดตันอะไรเงี้ยแต่ถามว่าตอนที่บูมใช้เนี่ยบูมรู้สึกว่ามันคันหน้าไหมยิบไหมจะมีสิวขึ้นไหมก็ไม่ได้รู้สึกนะครับทุกคนชอบมากเลยอ่ะแล้วแบบทั้งหมดอ่ะคือถ้าไม่เจอตัวอื่นที่ถูกใจนะต้องใช้ตัวนี้จริงๆให้เป็นตัวที่แบบอันดับหนึ่งสำหรับตอนนี้เลยให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับทุกคนประมาณนี้นะนี่คือผิวหน้าให้ดูอีกทีหนึ่งนี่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 ดีมากมากทุกคนคนหน้ามันนี้ไปซื้อสาส่วนคนหน้าแห้งไม่รู้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะเดี๋ยวคลิปจะยาวถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe channel นี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกริ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้บูมด้วยนะครับ เฮ้ยเป็นกำลังใจให้บูมด้วยนะครับทุกคนใครอยากให้ทำคลิปอะไรหรือพูดคุยถึงคอนเอ้ยใครอยากให้ทำคลิปอะไรหรือจะคอมเมนต์พูดถึง จะคอมเมนต์พูดคุยถึงรองพื้นตัวนี้นะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย